วันนี้อยู่กับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ชัยจะพาไปเที่ยว
ไปโลชิงช้าเอ้ยไม่ใช่ไปโลสำเภา
โลสำเภาเรือใบ เรือนี้ชื่อว่า
เรือ Hobie cat 16
Hobie Cat
ใช่
เป็น catamaran
เป็นแบรนด์เป็น catamaran ยาว 16 ฟุต
วัสดุเป็นไฟเบอร์
ไฟเบอร์หมดเลยครับ แข็งแรง เร็ว แรง <laughs> เพราะวันนี้ลมประมาณ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน
10 น็อต <laughs> แต่สภาพเราจะเอาออกไงเนี่ย
ลมเริ่มอ่อนกว่าเมื่อวานหน่อย หรือว่าแค่ชะลอเฉย
ไม่ลมเท่าเดิม แต่คลื่นไม่แรง เพราะน้ำมันขึ้นเต็มที่ละ ก็จะมีเวลาให้เราเล่นอยู่ประมาณสักชั่วโมง2
เนี่ย
ชั่วโมง พอหัวน้ำลงปุ๊บเดี๋ยวขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ของเรา
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่
<laughs> ทะเลมันจะเรียบหน่อย
เราอยู่กันที่เกาะหมากโคโค่เคปครับ
เอ้